หมวด เจ็ด พนักงานศุลกากร มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยว่า มีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระราชบัญญัตินี้ หรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวกับการศุลกากร ให้พนักงานศุลกากร ซึ่งอธิบดีมอบหมาย มีอำนาจดังต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าไปในสถานประกอบการ หรือสถานที่อื่นที่เกี่ยวกับการประกอบการของผู้นำของเข้า ผู้ส่งของออก ผู้ขนส่ง หรือตัวแทนของบุคคลดังกล่าว หรือบุคคลซึ่งเกี่ยวข้องตามที่อธิบดีประกาศกำหนด ในระหว่างเวลาพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก หรือในระหว่างเวลาทำการของสถานที่นั้น ในการนี้มีอำนาจสั่งให้บุคคลดังกล่าว หรือบุคคลที่อยู่ในสถานที่นั้น ปฏิบัติเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบ สอง จับกุมผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ โดยไม่ต้องมีหมายจับ เมื่อปรากฏว่ามีการกระทำความผิดซึ่งหน้า หรือมีเหตุอื่นตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาบัญญัติไว้ เพื่อส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการต่อไป สาม ยึดหรืออายัดบัญชีเอกสารหลักฐานข้อมูลหรือสิ่งของอื่นใด ที่อาจใช้พิสูจน์ความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ หรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวกับการศุลกากร สี่ มีหนังสือเรียกผู้นำของเข้า ผู้ส่งของออก ผู้ขนส่ง หรือตัวแทนของบุคคลดังกล่าว หรือบุคคลซึ่งเกี่ยวข้องกับการนำของเข้า หรือการส่งของออก มาให้ถ้อยคำ หรือแจ้งข้อเท็จจริง หรือคำชี้แจงเป็นหนังสือ หรือให้ส่งบัญชีเอกสารหลักฐาน หรือสิ่งอื่นที่จำเป็นมาประกอบการพิจารณาได้ ทั้งนี้ต้องให้เวลาแก่บุคคลดังกล่าวไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน นับแต่วันที่ได้รับคำสั่งนั้น มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ให้พนักงานศุลกากรมีอำนาจตรวจของที่กำลังผ่านพิธีการศุลกากร หรืออยู่ในอำนาจกำกับ ตรวจตราของศุลกากร และเอาตัวอย่างของไปเพื่อตรวจสอบ หรือประเมินราคา หรือเพื่อประโยชน์อย่างอื่นของทางราชการได้ ตามความจำเป็น โดยไม่ต้องชดใช้ราคา ทั้งนี้ต้องกระทำด้วยวิธีการที่จะทำให้เจ้าของเสียหาย หรือมีภาระน้อยที่สุด และถ้ามีของคงเหลือให้ส่งคืนแก่เจ้าของโดยมิชักช้า มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า การใช้อำนาจของพนักงานศุลกากร ซึ่งอธิบดีมอบหมายตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หรือพนักงานศุลกากรตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนด วรรคสอง ให้พนักงานศุลกากร มีอำนาจเข้าไปในสถานประกอบการเพื่อตรวจสอบหรือเรียกบัญชีเอกสารหลักฐาน และข้อมูลอื่นใดที่เกี่ยวกับของที่กำลังผ่าน หรือได้ผ่านพิธีการศุลกากรภายในกำหนดระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปี นับแต่วันที่นำของเข้าหรือส่งของออกไปนอกราชอาณาจักร หรือนำผ่านราชอาณาจักร มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ เมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการใช้ยานพาหนะใดในการนำหรือพาของที่ยังไม่ได้เสียอากรของต้องห้ามของต้องกำกัดหรือของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรเข้ามาในราชอาณาจักรหรือส่งหรือพาของดังกล่าวออกไปนอกราชอาณาจักรให้พนักงานศุลกากรมีอำนาจสั่งให้หยุดยานพาหนะเพื่อตรวจหรือค้นยานพาหนะหรือบุคคลที่อยู่ในยานพาหนะนั้น มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด พนักงานศุลกากรอาจตรวจหรือค้นหีบห่อของผู้โดยสารที่เข้ามาในหรือออกไปนอกราชอาณาจักรได้หากพบว่ามีของที่ยังไม่ได้เสียอากรของต้องห้ามของต้องกำกัดหรือของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรให้พนักงานศุลกากรมีอำนาจยึดหีบห่อหรือของนั้นไว้ได้ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง ให้พนักงานศุลกากรมีอำนาจเข้าไปตรวจของณสถานที่ประกอบการสถานที่อื่นที่เกี่ยวข้องหรือยานพาหนะใดตามที่ผู้นำของเข้าผู้ส่งของออกหรือบุคคลซึ่งเกี่ยวข้องร้องขอ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสาม อธิบดีมีอำนาจตั้งด่านตรวจเรือเข้าและออกและจะมอบหมายให้พนักงานศุลกากรประจำอยู่ในเรือลำใดๆในเวลาที่เรือนั้นอยู่ในเขตน่านน้ำไทยก็ได้ วรรคสอง เรือทุกลำที่จะผ่านด่านตรวจต้องมีพนักงานศุลกากรขึ้นเรือกำกับไปด้วยเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากพนักงานศุลกากรกำกับด่านตรวจและเมื่อเรือลำนั้นจะออกจากเขตท่าให้หยุดลอยลำที่ด่านตรวจเพื่อส่งพนักงานศุลกากรขึ้นจากเรือ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่าเรือลำใดเป็นเรือที่พึงต้องถูกยึดหรือตรวจตราพระราชบัญญัตินี้ให้พนักงานศุลกากรมีอำนาจสั่งให้นายเรือลำนั้นหยุดลอยลำหรือนำเรือไปยังที่ใดที่หนึ่งหากนายเรือฝ่าฝืนให้พนักงานศุลกากรเตือนให้นายเรือปฏิบัติตามคำสั่งและหากนายเรือฝ่าฝืนคำเตือนดังกล่าวให้พนักงานศุลกากรมีอำนาจดำเนินการใดๆเพื่อบังคับให้ปฏิบัติตามหรือเพื่อนำเรือไปหรือเพื่อป้องกันการหลบหนี มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า เรือที่มีระวางบรรทุกไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ตันกรอสยานพาหนะอื่นใดเว้นแต่ อากาศยานหีบห่อ ภาชนะบรรจุหรือสิ่งใดๆ หากได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการย้ายซ่อนเร้นหรือขนของที่มิได้เสียอากร ของต้องห้ามของต้องกำกัดหรือของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรให้ริบเสียทั้งสิ้นไม่ว่าจะมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่ วรรคสอง ถ้าเรือที่ได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำตามวรรคหนึ่ง มีระวางบรรทุกเกิน สองร้อยห้าสิบ ตันกรอสให้ศาลมีอำนาจสั่งริบเรือนั้นได้ตามควรแก่การกระทำความผิด มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบหก ของที่ยังไม่ได้เสียอากรของต้องห้ามของต้องกำกัดหรือของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรเป็นของที่พึงต้องริบตามพระราชบัญญัตินี้ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ให้พนักงานศุลกากร พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ มีอำนาจยึดหรืออายัดสิ่งใดๆอันจะพึงต้องริบ หรือเป็นที่สงสัยว่าจะพึงต้องริบตามพระราชบัญญัตินี้ไว้ได้ วรรคสอง สิ่งที่อายัดไว้นั้น หากตรวจสอบแล้วพบว่าสิ่งนั้นไม่เป็นของอันพึงต้องริบ ให้เพิกถอนการอายัดสิ่งนั้น แต่กรณีเป็นสิ่งอันพึงต้องริบให้พนักงานศุลกากร พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ มีอำนาจยึดสิ่งนั้น วรรคสาม สิ่งที่ยึดไว้นั้นถ้าเป็นยานพาหนะที่ใช้ในการกระทำความผิด และเจ้าของหรือผู้มีสิทธิ์ไม่มายื่นคำร้องขอคืน ภายในกำหนด หกสิบ วัน หรือถ้าเป็นสิ่งอื่นภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ยึด ให้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีเจ้าของ และให้ตกเป็นของแผ่นดิน มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ในกรณีของที่ริบได้ เนื่องจากการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้มิได้เป็นของผู้กระทำความผิด ให้ศาลมีอำนาจสั่งริบได้ ถ้าเจ้าของนั้นรู้หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีหรือจะมีการกระทำความผิด แต่มิได้กระทำการใดๆเพื่อมิให้เกิดการกระทำความผิด หรือแก้ไขมิให้การกระทำนั้นบรรลุผล หรือมิได้ระมัดระวังมิให้ของนั้นไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถ้าพนักงานศุลกากรพบว่าบุคคลใดมีสิ่งอันจะพึงต้องริบตามพระราชบัญญัตินี้ไว้ในครอบครอง ให้บันทึกข้อเท็จจริงที่ตนเองได้พบเห็นไว้เป็นหลักฐานโดยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าข้อเท็จจริงที่จดแจ้งไว้ในบันทึกนั้นเป็นความจริง และผู้นั้นได้นำสิ่งนั้นเข้ามาโดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือนำเข้ามาโดยยังมิได้ผ่านพิธีการศุลกากรเว้นแต่จะพิสูจน์ได้เป็นอย่างอื่น วรรคสองให้นำความในวรรคหนึ่งมาใช้บังคับกับการกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการส่งออกไปนอกและการนำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งสินค้าและกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินด้วย มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บรรดาของหรือสิ่งที่ยึดไว้ตามพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวกับการศุลกากรต้องส่งมอบให้พนักงานศุลกากรเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป วรรคสองของหรือสิ่งที่ยึดและตกเป็นของแผ่นดินหรือที่ศาลสั่งให้ริบตามพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวกับการศุลกากรให้จำหน่ายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถ้าของที่ยึดไว้เป็นของสดของเสียได้ หรือถ้าหน่วงช้าไว้จะเป็นการเสี่ยงความเสียหาย หรือค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาจะมากเกินสมควร อธิบดีจะสั่งให้ขายทอดตลาด หรือขายโดยวิธีอื่นก่อนที่ของนั้นจะตกเป็นของแผ่นดินก็ได้ ทั้งนี้ตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด วรรคสอง เงินที่ได้รับจากการขายของตามวรรคหนึ่งเมื่อได้หักค่าใช้จ่ายและค่าภาระติดพันแล้ว ให้ถือไว้แทนของ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานศุลกากรตามพระราชบัญญัตินี้ ให้บุคคลซึ่งเกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกตามสมควร มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้พนักงานศุลกากรต้องแสดงบัตรประจำตัวต่อบุคคลซึ่งเกี่ยวข้อง วรรคสอง บัตรประจำตัวพนักงานศุลกากรให้เป็นไปตามแบบที่อธิบดีประกาศกำหนด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ในกรณีที่ความผิดตามพระราชบัญญัตินี้เกิดขึ้นในทะเลอาณาเขต เมื่อพนักงานศุลกากรจับผู้กระทำความผิดและส่งให้พนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ใด ให้พนักงานสอบสวนแห่งท้องที่นั้นเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ และมิให้นับระยะเวลาเดินทางตามปกติที่นำตัวผู้กระทำความผิดส่งให้พนักงานสอบสวนเป็นเวลาควบคุมผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา